สวัสดีค่ะ เอ๊ะรถใครเนาะคันนี้ เรา รถใครมาทำอะไรเนี่ย โอ้โห สวัสดีค่ะ โอ้ยเนี่ยโอ้โหกำลังบ่นอยู่บัดนี้จ้า อือหือเสี่ยวข่อยไม่ได้มาบ่
เดี๋ยวไม่มา
เสี่ยวไม่มา
โทรแล้วโทรย้ำอีกสิ
โอ้ย ไม่โทร ไม่ได้มาก็ไม่ได้สามร้อยแล้ว
ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับครับ
อืม
ขอถ่ายคลิปหน่อย
สวัสดีต้อนรับอีก
โอ้โห อ่า เนี่ย โอ้โห เนี่ย เตรียมสถานที่นั้น
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
อืม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อ้าว
อืม
ขออนุญาตถ่ายด้วยนะ
สาวเจ้ยไม่มาเหรอ
สาวเจ้ยไม่มาเขาเลยเตรียมผ้าห่มมาเผื่อเพิ่นอยู่
เพื่อนไม่ได้มาแล้วคนมันต้มแห้ง โอ้ค่อยละรอสาว
อ๋อ
ย่าของฝากจากกอกจากยายวงป้าแตนกับ
เจ้ยอยู่
โอ้ นี่นี่นี่
เราเก็บมา
โอ้
ลวกกิน
เนี่ยย่ายายอ้อยกำลังจะลวก
ได้การเลย
เอาลวกไปเลย
แม่นเลยบอก
นั่นยายอ้อยกำลังจะลวก
ไม่ลวกบ่เคยลวกเลยบอก
เออ ลวกเลยแล้ว ลวกกินแรงแล้ว
เอาของไปแบ่งไว้ลงรถไปแล้ว
เอาแบบนี้ได้ไหมนี่
หึ
อยู่กับอยู่ก็สาปานตุกค่อยใส่แก๊สน้ำเดียว
ไม่ได้สปานนะ
พี่สาปานอะไรมอง
เอออยู่กับพี่อ้อย
ตบมือบ่
อ๋อ
โอ้ลงทานบ่โอ้เพิ่งดำเนินการให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอยู่ทางนี้ครับ
โต๊ะมันบ่มีเลย โต๊ะมันบ่มีเลย เอาไปเปลี่ยนโต๊ะมากัน
โอ้อันนี้เพิ่นมาจากบ้านไหนเนาะนี่ก็บ่เคยเห็นเนาะ
ก็แล้วแต่เจ้าแล้ว
สีคุณคุณสุขกายสบายดีครับผม
มาจัดเอาเองเนาะ
เออ ก็แล้วแต่บ่ฮู้จักแล้วก็เขาก็วางไว้ซื่อๆ
ครับผมได้ครับ ทั้งเนื้อทั้งตัวนะครับได้เลย
เขาว่างไว้เธอซื้อเราจัดเอาโลด
เออ
อืมวางไว้ก็เจ้าสิเอาเหมาะสมใดก็ได้ก็บ่จักล่ะ
อิ่มแล้วบ่กินข้าวน่ะโอ้ยยังว้าวใหม่
อืม เอาใส่แก๊สน้ำกัน อ
เออืก็ย้ายไปย้ายมาน่ะนะย้ายไปดี
ม
อ่าได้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 
กว่าย้ายแก๊สน่ะมั้ง
เออย้ายป้ายดีกว่าย้ายแก๊ส
โอ้
อ่า
มานี่นะนะ
นี่นะ
นะนะ
ไม่หยัง
คัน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 ว่างก็มาปล่อยกันนี้ก็ได้นะ
อันนี้เนี่ยเนี่ย
กินข้าวว่าท่านได้ยิ้ม
บ่ กินข้าวยังไม่ได้บอก
อันนี้ของลงของอันนี้บ่
ยายอ้อยอยู่เมืองไหนสั
เจ๊อ้อยก็อยู่นี่แหละ
ยายอ้อยอยู่นี่
สาปานแล้วก็เฮา
พอได้หยอก
เออ มาอยู่ด้วยกันนี่แหละ
อยู่น้ำเดียวนี่ล่ะ
กันไปสักหน่อยครับพี่น้องเอ้ย
เอาก็ได้
นี่ไงเนี่ย
มาแล้ว
เพราะมันเป็นของทอดเหมือนกัน
เออ
เออ ก็เปลี่ยนเอา
อืม
มันได้ใช้แก๊สน้ำเดียวนะยาเออ
ก็ได้ พอคอยใช้แก๊สด้วยกันไม่ได้ขนมาหลายอันแล้วก็เปลี่ยนเอา
นี่อะ ยายอะขนมจีนนี่ไปอะไปแทนค่อยก็ได้
เออ แม่คำน้อย
ใช่ใช่ใช่เออแม่คำน้อยไป
แม่คำน้อยย้ายไปแทนเจ้าก็ได้
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้จ้ะ
อืม
จ้าขอบคุณค่ะ
อัน
ใช่เพราะพวกก้อยใช้แก๊สด้วยกัน
ขอบคุณ ลงทานลูกชิ้นทอดแม่คำน้อยขนมจีนคุณอะไรคุณอะไรนี่มันใส่แก๊ส
อัน หมายความว่าอยู่ฝั่งเดียวกันเนาะเอาทางไก่เนาะ
จ้า
น้ำเดียว คุณนุช
โอ้ใส่แก๊สแก๊สน้ำกัน
บออันเอาแม่คำน้อยไปไว้ทั้งพุ่น
ได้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 
จ้า
เออ
ได้ได้
อืม
ไปเปลี่ยนเนี่ยนะไป
เอาแม่คำใหญ่มาอยู่พี่
ทำออฟอยู่นี่
เออแม่
คำออฟอยู่นี่โอ้ยนะ
เปลี่ยนให้ทันทีเลยนะ
จ้า
เปลี่ยนเลย
เอา นะเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนอยู่นี่นะอย่าไปเปลี่ยนกันนะ
เป็นอยู่เมืองเลยวะ
มีแล้ว
อ๋อ
มีแล้วนี่
อ่ะ
เพราะว่าผมเป็นคนมัด
เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปอยู่ข้างในบ่
อ่ะ
โอ้ไลฟ์สดบอดไทยที่ไทยบ้านนอก โอ้คนหลายแท้
อืม
โอ้ก็ตกเจอเลยวะ
เออ
อืม
สวัสดีทุกท่านนะครับ
ป้าฮันนี่สวยแท้ป้าฮันนี่นะ
โอ้ฮะ จ้าโอ้ขอบคุณค่ะ
มาดามฮันนี่คืองามแท้วะ
ขอบคุณค่ะ จ้า ขอบคุณค่ะ
ไปเอ็ดทรงผมบ๊อบแบบนี้บ่
ยูทูบช่องไทยบ้านนอกหลายๆนะ
ที่นี่สาวเจ้ยก็มา
เพิ่นในค ได้ค่าน้ำมูกน้ำมัน
บ่
มันหยังมันอ้าแล้วนี่มันสิรุดแล้วนี่
ว้า
อ้า ย
เจ้าจะถือของเจ้าจะถือของแห้ง
โทรศัพท์จะกินข้าวแล้ว
อ้าว
เด้อมันอ้ามันยิ้มหมดเด้อ
อ้าว ฮะ
แล้วโทรศัพท์ไม่เจ้าได้
จ้า
พ่อ
ก็ยังได้เสียเงิน
พ่อออดเจ้าอย่าไปใกล้เด้
ป้า
เกือบเลย
ล้างทันทีเลยนะพ่อเปา
ทำไมเหรอ แบบนี้ก็ยังสายได้อยู่เนาะ
เป็นเหมือนของค่อยเลยป้าอ๊อฟตอนนั้นไม่รอดแล้วเดี๋ยวนี้ของค่อยก็เป็นแบบนี้แหละ
เสียแล้วบ่
ไปแล้ว
ฮะเวลาไป
อือหือ
ของลุงพันธุ์เป็นเหมือนของค่อยเลยนี่ของค่อยก็เป็นแบบนี้แหละ
นี่เด้พอมันเป่าให้ไปโจมอยู่ไปวับไปวับอยู่หั่นน่ะจะไปเอ็ดแห้งได้
อืม เศร้าแล้วพ่อพ่อเปาจะอย่าไปเสียงดิ
ดูดูดู
ไปมีเครื่องห้างเปลี่ยนให้ได้อยู่ดอก
เครื่องห้างมันเสียมันใส่ได้บ่ล่ะมันมีลูกบ่
ไปอัพมองกล้อง
อือหือ
น้อยๆนานๆได้มาไอ้
อืม
คอยป้ายคอยกระเมีย
ค่อยได้สองปลาย
โอ้หน้าจอมันอ้าครับพี่น้อง
อืมสองป้ายก็ติดนี่เลยนี่ช่องนี่
เออติดซ้อนเดี๋ยวเลยสองหน้าสองหลัง
เออบ่ซั่นก็ติดน้ำกันเลยน่ะ
อืมได้ได้เบิด
ติดน้ำกันเลยนะ
โอ้จอมันอ้าเอาออกเนาะนี่เนาะ
อ
เอ้ยือ้าพอเป่าเอห้าบ่
ม
บ่บ่บ่มันมันเป็นมันเป็นอยู่แล้วบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มาเป็นหยังเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวผมเอาสกอตเทปมาติดไว้
อืม
รุ่นอัตโนมัติได้อันนี้ฮะ
นี่นะคะแม่ออฟมาก่อนเพื่อนเลยนะคะ มาถึงก่อนอะ
โอเคเลยล่ะโหคนก็หลายมาเด้อค่ะเด้อ
อืม
จอมีลากจังซื้อไหม
นะ
เอาลงมาบ้านพี่นุวัฒน์ครึ่งรถแล้วดีเอาฝากแม่พีมาอีกนี่พรุ่งนี้
บอ
มาม่ามีเบิร์ดจ้ะ
ปลาตัวเฮ็ดได้จะสิเฮ็ดได้สิกินเบิดบาทเนี่ย
มาเบิร์ดแน่ๆ
เบิดแน่ๆว่ะโอ้โห นี่นะคะโรงทานแม่ออฟมาแล้วมาถึงแล้วนะคะ
เบิร์ดแน่นอนของของฟรีมีแจก
นี่ ฮะ
ว้าของฟรีมีแจกมันต้องเบิร์ดแหละ
โอ้โห แม่ออฟว่าของฟรีมีแจก
มากอกนามาไม่หมดนะนี่ เพราะว่ารถใส่อะไรเต็มมาของนะ
อืม อือหือแม่เอียงอะนะฮะ
อันนี้นะมาเกาะ
มังเงก
โอ้ยหนอ
มังเงกคือมะกอก
นี่หอมค่อยๆเลย
แม่
สิไร
พี่ห้ามเถอะเด้อ
ปลาตัวงามแน่นอนน่ะเนาะ
เป็นกระสอบป่านพุ่นแล้ว
โพสนะ โอ้โห
ของของแม่ออมมีมีเพลอแน่ได้เพลอแน่
มัดพิษได้บัดนี่
ขนมปังพันชิ้น
มัดตรงนี้
ขนมปังพันชิ้น
ไส้เผือกไส้อะไรเยอะแยะ
อือหือ
ออนไลน์ไม่หมดละ
เด็กตามหาอยู่ขนมปังครับ
นี่จะไปซื้อเอาใหม่อีกอยู่นี่เอา
อ๋อ
ยังตามหาขนมปังอยู่
ของลง
แล้วก็มีตำบักหุ่ง
ตำมะฮุงทอดไก่ทอดไก่นึ่งข้าวเหนียวไปเรื่อยๆล่ะ
อือหือ อือหือ
โมเหตุแต่กระโปรงก็ซื้อใหม่ตลอด
อืม อ่ามันเรื่องปกติ
มันไปที่เลย
เก็บไว้แล้วก็บ่อยากลื้อ
นักนกข้างนะข้างพร้อมบอก
ไม่ถ้าเอามาก็เดี๋ยวลูกไม่มีที่นึ่ง
อ๋อ
เสื้อแบบมันสบายนะไม่แพง
อันดับแรกก็ขอทำน้ำแข็งกันแหละ
อื
ใช้ได้ครับ
อันนี้คืออะไร
น้ำแข็งก็พูดแล้ว
อันนี้นะอุปกรณ์อิสระเดี๋ยวนี้ลงทานแสนห้าได้
เนาะ
บอกอ๋อเอาข้าว
อืม
เอาเอาลงไปก็ได้บ่พอแล้วยังเอาให้เรา
ไว้ที่เลย
เอาไว้นี่ละ
วันนี้ละมันละมันละดี
ไว้นี่ก็ได้อืม
ลงทานเสียห้า
ลงลงทานแสนห้าก็มาด้วยนะ
เออเพิ่นฝากมานำ
โอ้ เออ
เป็นซ้อนซ่อมซ้อนแซมเลย
โอ้ ตำมะฮุ่งตำมะฮุ่งพี่น้อง
อืม อืม
เม็ดกระถินก็ได้ได้อันนั้นนะหางคกได้เอาขึ้นมาไว้เลยใส่หนังเลยไหมดา
อือหือ
อันนี้ลาเอามาโลดเอามาอยู่บ่เคยฝาก
เอามาเนี่ยดิเสร็จ
กกอกยังไม่มาหมดเด้อทยอยมา
อืมก็กองยังมาบ่บ่เบิดอีก พอเป่ามาก่อนบานะ
มาก่อน
เออ พอเป่ามาก่อนยังจมอยู่ โอ
จมว่าบ่ได้มาช่วยงาน
้ยมื้อใดเนาะกกอกจังสิมาเนาะวะ
เอายับเอาไปพุ่นน่ะ
น้องวิวน่ะเก็บยางแล้วคุณล้าน้อง
เบิ่งเนาะ เดี๋ยว
ผมว่าผมจะกวาดเลยผมบ่ทันแล้วเนาะ
วิวน่ะ มาเก็บยางอยู่เก็บยาง
เอาน้ำพริก
แม่ออฟบ้านกกอกเลย
ก่อน
ต้องตูดไปทั้งพุ่นวะ
ขอทางน้ำแข็งด่วนหนึ่งอัน
อันนี้มะเม็ดมะกะถินนี่
นี่แล้ว อือหือ
แกะมาเรียบร้อย
พุ่นน่ะ เด็ดมากระถินมาเก็บมาเรียบร้อย
เอาวางไว้ที่เลยบัดนี้เอา
อ้าวนี่
กระเทาะกระเทียมพะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขอจักหน่อยหน่อยเด้อเดี๋ยวผมขอจักหน่อยหน่อยเด้อ
ถังน้ำแข็ง คุณสลบสเล
อืม
จักหน่อยเด้อ
มาละกอเธอ
จ้ากวาดเลย
อือหือ
ขอขอจักหน่อยจักหน่อย
มาละกอเธอค่อยแบะมี
พอ
เนี่ย
แค่เออเนาะ
มะละกอกระสอบ
โอ้โห
ว่าโครงการมันจะได้ต่อเนื่องอะนะ
คิดถึงแม่ถินจังเลย
เอาเลยจ้าเอาเลย
แม่ถินกับบ่มาบัดนี้
อ้าหูมันละมุยหึงข้าวคอย
เออ คอยระวังคอยระวังทาง
บ่แล้วเขาจะโยนอันนี้มันที่เขาล็อกอยู่ว่ะ
โอ้ได้การ
แม่
ไม่
เลยนะ
เจ้ยก็จะมาก่อน
โยนได้มันแตะไม่ได้ซื้อได้
แม่เจ้ยก็จะมากับป้าออฟหวะ
ว่าจะมาน้ำค่อยหันละนี่มันน้ำมวยกับบีบละของเต็มรถ
เออ ค่อยว่า ค่อยว่าแม่ถินสิมาอันน้ำก็เลยถือหมอนถือผ้าห่มมาพร้อม
กกอก
เออมาหุ้งเจ้าลงแล้วเด้อบ้าน
ฮะ บ้าน
เออ แม่ถินน่ะยาก
แม่ทินนะเราว่าเห็นเรามาแล้วมีเยอะมือ
อืม
เรื่องของเรื่องนะ
มาแล้วมียมือเนาะมาแล้วมันหมุนเนาะ
มันมูนเด้
แห้งเห็นยายฮันนี่แน่พร้อมแล้วโอ้ยคู่หู
โอ้ยพักเลยไม่มือเลย
อันบ่ได้เด้บัดนี้ อัน
อ่าถ้าน้ำแข็งมาใส่
คุมือนี่พัดเผลอบ่ได้บัดนี้หันหลังปั๊บแท่นั้นก็สิลอยปั๊บบัดนี้
ปานทางน้ำแข็งทางยูเชเลอร์
ใช่แล้วอ๋อ
แม่นบ่แม่อ๊อฟ
ตรงนั้นบอกฮะ
คนจอบลอยก็พัดมีบัดนี้ ก็เลยเผลอบ่ได้
ลอยหยัง
ฮะ
ลอยหยัง
จักแล้ว
นี่จะเซก่อนเลยแล้วเลย
ก็ได้ยินบ่เพลงเขาลองจอบเลยจอบ
เขาจอบลอยหัน
ผู้ใดผัดผู้ดึง
คนลูกปานเอาลูกไปไว้เก๋คุณบุ
อันนี้ค่ะ
เออยกไปก็ได้อะเขาพอ
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ขีดไหมขีด
น้ำได้.